สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันกับเกม Minecraft นั่นเองนะครับ และใน EP นี้ก็เป็น EP ที่ คือผมจบซีรีส์นี้ไปแล้วนะครับ แต่ผมก็จะกลับมาเล่นใหม่นะ งั้นเอาเป็น EP นี้เป็น EP ที่ 11 แล้วกันนะครับ และใน EP ที่ 11 นี้ผมก็จะมาทำการทำให้หมู่บ้าน NPC มันดีขึ้นนะครับ และนี่ก็คือบ้านของผมนะครับ และข้างๆเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้าน NPC นะ เราจะมาทำให้หมู่บ้านนี้มันน่าอยู่มากขึ้น เรามาเริ่มหาบ้านที่มันผิดปกติเลยนะครับ
What the fuck was that?
เจอแล้วหลังหนึ่งใครมันสร้างบ้านให้เองวะเนี่ย อ้าย กินไหม
Nope.
และใต้บ้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นทางที่มันเชื่อมมาเข้าบ้านหลังนี้นะ โคตรล้ำ แต่ผมจะทำทางขึ้นให้มันใหม่นะ ทางขึ้นบ้านผมจะเอาเป็นบล็อกไม้แล้วกันนะ อร่อย มานอนนะครับ โอ้โห มันมาแล้ว โอ้ ได้ทางขึ้นบ้านแล้วนะครับ โอเค ได้เนื้อวัวมากินแล้วนะครับ 64 ชิ้น ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ว่าทำไมเนื้อวัวมันเยอะขนาดนี้นะ โอเค ส่วนถ้ำอะไรพวกนี้เรากลบไปเลยนะ โอเค ตอนตรงนี้ผมคิดว่าจะทำเป็นท่าเรือนะครับ ว้าว โอ้ย โอเค ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ พระจันทร์ขึ้นแล้วนะ แล้วเราก็เอาเรือวางนะครับ โอ้ ซอมบี้ สเกลิตัน ไอเขียว ทำไมมันเยอะกันจังวะ แล้วก็มานอน บ้านหลังนี้ก็ไม่มีประตูนะ แล้วก็ประตูใส่ให้เลยนะ หวัดดีฮะ เฮ้ย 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 ไอสเกล เอ็งยิง NPC ทำไม ฮะ ไอไส้กรอก มีคนมองหน้ากันแล้วครับตอนนี้ ผมจะตกแต่งทางเดินด้วยรั้วนะครับ เอาประมาณนี้ก็พอนะ วางไฟนิดนึง ถางพื้นที่นะครับ อร่อย และผมก็จะทำทางเดินไปจนถึงฟาร์มอ้อยเลยนะครับ ก็ทำทางไปฟาร์มสัตว์ของเรานะครับ ตอนนี้ผมก็เจอซอมบี้แล้วนะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ วิ่งสิรออะไรครับ และนี่ก็คือบรรยากาศหมู่บ้านของเรานะครับ หวัดดีฮะ ครีปเปอร์สองตัวเดินสวนกัน แล้วก็หมู่บ้านของเราก็สงบสุขดีนะครับ ใช่ไหม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ